สวัสดีค่ะ ต่อคลิปที่2กันนะคะ เราทำน้ำเต้า กัน อันนี้จะเป็น ส่วนข้างบน ครั้งที่เราทำฐานข้างล่างนะคะ เราจบที่ ตรงคอบนที่ 18 ตัว รอบ 18 ตัว เพราะฉะนั้น เราก็จะขึ้น ส่วนข้างบนที่รอบวงที่18 ตัวเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือหงาย 2 ตัวแล้วก็คว่ำอีก2 คว่ำ2ขา เชื่อมระหว่าง 2 ตัวที่หงายนะคะ ทำจนครบ 18 ตัวนะคะ แล้ว จัดเข้าวง ค่ะ เหมือนเดิม แถวที่2 18 ตัวเหมือนเดิม เสียบธรรมดานะคะ 2 ขา 2 ขา 2 ขา แล้วพอขึ้นแถวที่3 เราจะมาทำเพิ่มอีก 3 ตัวเป็น 21 โดยเราจะเสียบ 2 ขาไป 5 ตัวนะคะ และตัวที่ 6 กับตัวที่ 7 เราจะเสียบอย่างละ 1 ขาเป็นตัวเพิ่มนะคะ ตามสะดวกนะคะ จะเสียบขาซ้ายก็ขาซ้าย ขาขวาก็ขาขวานะคะ แล้วต่ออีก 5 ตัว พอตัวที่ 6 ก็เสียบอย่างละขาเป็น 7 เพราะฉะนั้น 3 ครั้ง 3 ชุดเราจะได้แถวที่ 3 21 ตัวค่ะ นะคะ พอครบ 5 แล้ว นี่ตัวที่ 6 นี่ตัวที่ 7 นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ได้แล้ว 14 ตัว เสียบปกติไปอีก 5 ตัวนะคะ อันนี้ทำอีกคู่หนึ่ง ก็เลยทำพักไว้ละ พอเราทำเสร็จแล้วก็จะพักไว้อย่างนี้ละค่ะ ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ครบ 21 ตัวค่ะ อันนี้ ทำแถวที่ 4 เสร็จแล้วนะคะ 21 ตัว แล้วเราจะ ทำอันนี้เหมือนกัน แต่ว่าเรายังไม่ทำนะคะ พักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาอันนี้เราทำแถวที่ 4 21 ไปตัวไปแล้ว เราเริ่มแถวที่ 5 21 ตัวเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันเลย เสียบปกติ อย่างละ2ขา 2 ขา ปกติเลยนะคะ เสียบให้ลึก ให้แน่น กาง หน้า ตัวต่อออกนิดนึงขยับให้ตึงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะทำ14ชั้นเพราะฉะนั้นแถวที่5 6 7นี่ก็เริ่มจะเป็นกลางๆแล้ว นะคะแถวที่5ก็21ตัวเหมือนกัน ค่อยๆนะคะกางออกแล้วกดลงไป ทำลักษณะเดียวกันกับเหมือนตัวที่1เลยแต่แค่ทำไซส์เล็กกว่าพักสักครู่ ขึ้นแถวที่6นะคะ21เหมือนเดิม แถวที่6เมื่อทำแถวที่6เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องมาทำขึงเขาให้ตึงแล้วนะคะ ขึงให้ตึงก็คือใส่กระดาษแข็งเราจะเริ่มใส่ที่ไซส์3นิ้ว ครึ่งก่อนค่ะ ใส่ไซส์3นิ้วครึ่ง เพื่อให้ งานของเรามีความกลม ไม่เบี้ยว เดี๋ยวมันจะไม่ไปรับกับตัวล่างนะคะอาจจะตึงนิดนึงอันนี้3นิ้วครึ่งนะคะ ต่อด้วยแถวที่7นะคะเหมือนกัน21ตัว ความที่เราใส่บล็อกกระดาษแข็งไปเขาก็จะตึงขึ้นใส่ จับหน้าให้พอกว้างพอเสียบได้ตึงๆนะคะ จับให้เข้าที่เพราะว่าเขาจะมีแรงดีดออกเพราะว่าเราใส่กระดาษค้ำไว้ให้ตึง อันนี้เราจะคว่ำไม่ได้แล้วนะคะขาด เอาแค่เราจับมือจัดๆแล้วค่ะพอเราได้ไซส์นี้แล้วเนี่ย พักให้เขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วเราเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนขึ้นมาขยับขึ้นมาอีกนิดนึง เป็น4นิ้วค่ะ4นิ้วนี้เราจะใช้เป็นเส้น ผ่าศูนย์กลาง เป็นตัวบล็อกกลางของ ส่วนบนของน้ำเต้านะคะ ดันลงไปให้อยู่ประมาณชั้นที่3ที่4เนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำต่อชั้นที่8เนาะ ทำเสียบชั้นที่8เสร็จแล้วเนี่ย กดปลายให้งุ้มเข้านิดนึงนะคะ เวลาที่เราใส่กระดาษอยู่ก็จะมองว่าเขาตึงมากนะคะ จริงๆเวลาเราเอากระดาษออกเนี่ยเขาก็จะยุบตัวเข้ามานิดนึง ถึงเราจะปล่อยให้เขาแข็งเย็น แห้งแล้วก็จริง แต่ว่าเขาก็ยังจะ เข้ามานิดนึง เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่แกะออก อันนี้คือแถวที่9เนาะ 21 ตัวเหมือนเดิมค่ะ เสียบแล้วก็ ดันปลายจับหน้าตัวต่อให้ตึงนิดนึงนะคะ อันนี้เราจะไม่ขยายแล้วนะคะ เราแค่จับให้เขาเข้ารูป เราไม่ขยายแล้ว เพราะว่าเราจะหุบเข้าละ จริงๆเวลาเริ่มทำครั้งแรกเนี่ยเราเริ่มทำน้ำเต้าก่อน เราจะถูกสอนให้ทำน้ำเต้าก่อน แต่จริงๆมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ แถวที่10นะคะ แถวที่10เนี่ยจะเห็นชัดว่าเรางุ้มเข้าเยอะเลย งุ้มเข้าเยอะละ ต้องช่วยเขานิดนึง ช่วยประคองเขาอีกนิดหนึ่ง พอถึงชั้นที่11เราลดแล้วนะคะ จาก 21 เมื่อกี้เราจะให้เหลือ 14 โดยการเสียบ 3 ขาตลอดเลย ก็คือให้ เสียบจาก ริมที่เราถนัดก็ได้นะคะ เสียบให้ตรงกับตัว ล่าง แต่ว่า ถ้าเราเริ่มจาก วนไปทางซ้าย เราก็จะดึงขาขวาของอีกฝั่งหนึ่งมาเสียบเป็นข้างขวา2ตัว ข้างซ้าย1ตัว และพอถัดไปเราก็จะเสียบข้างขวา1ขา และข้างซ้าย2ขา ไปจนรอบนะคะ ไม่มีการเสียบ2ขาระหว่าง3ขาเลยนะคะ เสียบ3ขาทุกตัว จาก 21 ก็จะเหลือ 14 ตัว นะคะ แถวที่ 12 เสียบปกติค่ะ 2ขาปกติก็คือเหมือนเดิม พอเวลาเราทำเพิ่มหรือลด ไปชั้นหนึ่งชั้นต่อไปเราจะเสียบเหมือนเดิมเพื่อ ยึดให้เขาเข้ารูปนะคะ คือเสียบปกติ2ขา แต่ สังเกตดูว่าหน้าตัวต่อเราจะแคบนะคะ จะเหมือนหน้าปกติตอนที่เรา พับเก็บมาใหม่ๆ ตอนที่พับแล้วเสียบเตรียมวงไว้ใช้ นั่นคือหน้าปกติประมาณไม่เกิน1เซนนะคะ หน้าไม่เกิน1เซน ค่ะ อันนี้ เหลือ14แล้วนะคะ พอแถวที่3เนี่ยเราจะลดให้เหลือ10ลดให้เหลือ10ง่ายๆก็คือเราก็แบ่งไป7ฝั่งละ7พอฝั่งละ7ก็คือ7แล้วลดให้เหลือ5 7ลดให้เหลือ5ก็คือเสียบ3 3แล้วก็2 3 3อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็น5ตัวแล้วค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ3 3 2 3 3 2ก็จะได้10ตัวค่ะ อันนี้ก็จะเสียบยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาช่องเขาเริ่มแคบละ นะคะเสียบ2เสร็จแล้วก็เสียบ3 3 2 3 3 2ก็คือจาก7ให้เหลือ5 7ให้เหลือ5ก็จะเหลือ10ตัว2แล้วก็3 3 3ขา3ขาแล้วก็2สลับไปอย่างเงี้ยนะคะจะพอดี จาก14เมื่อกี้ อันนี้เราทากาวไว้ แล้วก็กาวเราหนืดด้วยก็เลยจะเสียบยากนิดนึงนะคะ เสียบอันไหนเสียบได้เสียบก่อนเลยก่อนที่กาวจะแห้ง จากแถวที่12มี14ตัวแถวที่13ลดให้เหลือ10ตัว แบ่ง เป็น7นะคะแล้วก็เสียบให้เหลือ5ก็คือ3ขา3ขาแล้วก็2กระแปะแล้วก็3ขา3ขาก็จะเป็น5เนื่องจาก ทากาวทิ้งไว้ ก่อนกระดาษก็เลยนิ่มทำให้เราเสียบยาก ครบแล้วนะคะ ต้องจัดให้เข้ารูป ดึงดันปลายเขาให้กระดกขึ้นมานิดหนึ่ง ชั้นที่14นี่เหมือนเดิมนะคะ เสียบ10ตัวแบบ2ขา เสียบให้ลึก ยึดให้แน่น เพราะอันเนี้ย จะต้องกระดกปลายขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะอันนี้จะเป็นอันสุดท้ายและ ที่ เราจะ ตั้งเป็นแถวที่เราจะลดอีกรอบหนึ่งนะคะ แถวที่13กับแถว ที่14เนี่ยจะมี10ตัว แถวที่13คือเราลดจากแถวที่12เขาก็จะมีความไม่ค่อยสม่ำเสมอ พอแล้วก็เราก็เลยใส่แถวที่14 สองขาให้เสมอกันเรียบกัน แล้วก็สะดวกในการที่เราจะ รวบชั้นต่อไป จากที่เรามี10ตัว ในแถวที่14นะคะ แถวที่15เราจะลดให้เหลือ5ตัวก็คือ ตัวที่เราจะเสียบเนี่ย เหมือนเราจะเสียบลงไปตรงตัวเดิม คือหันตรงตัว U ให้ชนกัน แล้วเราก็เก็บด้านซ้าย1ขา ด้านขวา1ขา นะคะ อันนี้จะเสียบยากนิดหนึ่ง ใช้นิ้วช่วยกดปลายไว้ กดโคนไว้ให้ปลายกระดก 2ตัวรวบเป็น1ตัวนะคะ โดยมีตัวหลักเป็นตัวกลาง แล้วก็เก็บขาด้านซ้ายกับขาด้านขวามานะคะ เห็นป่ะไม่รู้ นี่นะคะ ทำอย่างนี้เลย นะคะ มีตัวกลางที่เราเป็นตัวหลัก แล้วก็เก็บขาซ้ายกับขาขวา ใส่เข้ามาขาละ2 2เป็น4ขาใน1ตัว คือเรารวบ2เป็น1นะคะ นี่ตัวกลาง แล้วก็ซ้าย2ขา ขวา2ขานะคะ ใส่ยากนิดนึง ถ้าใส่แล้วมันไม่เข้านะคะ หมายถึงว่าองศามันเอียงแล้วมันไม่ได้ระนาบ ต้อง งัดตัวเขาขึ้นมาก่อนนะคะ ค่อยๆ อย่าดันแรงนะคะ ค่อยๆ ใจเย็นๆ บีบโคนนิดหนึ่ง อันนี้เกิดจากกระดาษที่เสียบแล้วมันล่น ใช้ไม้เขี่ยนิดนึงนะคะ อีก2ตัวค่ะ จริงๆเราจะ ทำให้ ตรงเขาเรียกอะไรอะตรงก้านที่เราสมมติว่ามันเป็นก้านเนี่ยให้กว้างขึ้นเป็น7ตัวก็ได้นะคะแต่เคยทำแล้วว่า มันดูไม่สมส่วนนะคะ ก็เลยต้องใช้ ขนาด5แล้วก็เขาจะเบียดกันแน่นพอดีทำให้ไม่มีความ บี้ มันจะไม่บิดไม่เบี้ยวและยิ่งเวลาที่เขากาวเซ็ตตัวแล้วเขาจะแข็งอยู่ตัว อันนี้เราได้5ตัวแล้วนะคะแล้วทำเหมือนเดิมค่ะคือตอน ชั้นนี้เรารวบเขาก็จะมีความตึงนิดนึงและชั้นต่อไปเราก็เสียบปกติค่ะ ทีละ5ตัว5ตัวชั้นละ5ตัวไปเรื่อยๆนะคะเสียบแล้วก็ให้ตรงกลางเขาเนี่ยชนกันไปเรื่อยๆก็จะเป็นแนวตั้ง ความสูงเนี่ยขึ้นอยู่แต่ความชอบใครชอบสูงก็หลายๆชั้นอันนี้ทำประมาณ5ชั้นค่ะ เสียบไปเรื่อยๆนะคะแถวละก็แถวละ5ตัว5ตัว สับหว่างไปเรื่อยๆ อันนี้จะใส่ง่ายแหละ คือเสียบแล้วก็กดให้ตรงนิดนึง เสียบไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะอันนี้จะเสียบไม่ยากละ มือบางนิดเลยมองไม่เห็น ก็ไม่มีอะไรค่ะเสียบธรรมดา สับหว่างไปเรื่อยๆนะคะ แค่จับข้างหน้า ให้เขาเสมอกันทุกอันตรงกลางเขาก็จะชนกันพอดีเบียดกัน ชนกันพอดีค่ะจะเป็นลักษณะนี้ไว้ให้เราจับ อันนี้ใช้ ไม้พายช่วยดันดันดันให้เขาเปิดช่องจะได้เสียบง่ายนะคะ เนี่ยค่ะเสียบสับหว่างธรรมดา อยากให้เห็นแต่ว่าไม่ทันสังเกตว่ามือบังนิดเลย เนี่ยค่ะ ก็จะลงร่องพอดี เสียบไม่ยาก ไม่ได้คับมากอะไร น่าจะอีกชั้นหนึ่งก็พอแล้วค่ะ ประมาณสัก 4-5 ชั้น หรือแต่ว่าถ้าเกิด เราทำ ไม่ต้องการที่จับยาวนักก็ 2-3 ชั้นก็ได้ แต่อันนี้เขาอยากได้สูง 13 นิ้วค่ะ ก็เลย เสียบไปให้ถึง 13 นิ้ว ตัวบนเนี่ยเราจะมีส่วนที่โค้งเข้าเสร็จแล้วก็ slope นิดนึงให้ได้องศานะคะ เดี๋ยวมาดูกัน น่าจะโอเคละ นี่ค่ะ อันนี้เรายังจะจัดได้อีกนะคะ เราอยากจะได้ เอียง อยากได้ slope อยากได้อ่อนโค้งยังไง จัดได้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่เซ็ตตัว แล้วก็เรา อยากได้โค้ง เราอยากได้ slope อ่อนช้อยแค่ไหนเราดัดได้นะคะ ค่อยๆเอามือกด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 เบาๆนะคะ นี่ค่ะ อันที่เราทำไว้เมื่อวาน ค่ะ ก็จะเสียบลงตัวได้พอดี แต่เรายังใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้างล่างก็ยังไม่ได้เซ็ตตัวแข็งมาก ทีนี้ ตัวล่างเนี่ยเราอยากให้เขาหุบเข้าไปอีก คือเราอยากให้ คอคอดช่องคอดเงี้ยให้คอดเข้าไปอีก ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ กลับตัวหลังแล้วเสียบ4ขาเข้ามาใน2ขา เพื่อให้เขาแต่ไม่ต้องติดกาวนะคะ อันนี้เราเซตไว้เพื่อให้กาวที่ยังไม่แห้งสนิทอะ เราไม่ต้องติดกาวนะคะ อันนี้แบบเหมือนเซตบล็อกเฉยๆให้เขาหุบเข้ามา สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเวลาเรา จะใช้งานจริงๆ เราจะถอดออกนะคะ อันนี้ จับเสียบให้แน่นเพื่อให้ ปลายเขาหุบเข้ามาอีก อันนี้ก็จะมีช่องโหว่นี้นะคะ แล้วก็วาง ต้องบอกก่อนว่า กระดาษยังอยู่นะคะ กระดาษแข็งยังอยู่ เราพักเขาไว้1วันค่ะ ได้เวลามาแกะกันแล้วค่ะ เมื่อวานเราเสียบไว้ตรงปลายนี่ยังไม่สนิทมาก แต่พอเราเสียบไปนานๆเนี่ยเขาจะเข้ามาชิดกัน แกะออกนะคะ แล้วไม่เอา ตัวนี้ แล้วกระดาษด้านในค่ะ กระดาษด้านในเนี่ย ที่เราทำไปเป็นวงกลมอ่ะ จับปลายด้านหนึ่งนะคะ ดันจับปลายด้านนี้ แล้วพับค่ะ พับเขานิดนึง ให้พอจับได้นะคะ พับเขา ก็อาจจะยากนิดนึงนะ เพราะเขาฟิกอยู่กับตัวต่อก็จะล็อกเขาไว้ด้วย พับนะคะ ค่อยๆค่อยๆพับ พับ ค่อยๆไล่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 มา เสร็จแล้วก็ดึงออกมาเลย บีบีออกจะดึงออกทางขวา นี่ค่ะ โดนความชื้นเนี่ยนะคะ แล้วพับด้านข้าง เขาจะยุบตัวเข้าไปนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้อาจจะแกะง่ายกว่า ไม่ต้องพับก็ได้เพราะว่า แต่พับก็จะง่ายกว่า นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องยัดไส้ด้วยค่ะ คือเราจะไม่ให้ข้างในเขาโปร่ง เมื่อก่อนเนี่ยมีที่ทำแรกๆเนี่ยก็จะใส่ทอง ทำก้อนทองเล็กๆ ใส่เข้าไปข้างในนะคะ บางคนก็ใส่เข้าไปข้างใน แต่แล้วมันก็ มันมีการยุบตัว ก็เลยเอา ริมของกระดาษที่เราตัด เวลาเราตัดที่จะมาทำตัวต่อเนี่ยค่ะ กระดาษตั่วกิมอ่ะ ไม่ได้ทิ้งเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเป็นขยะ เพราะว่า ตั่วกิมที่เราทำไหว้เราไม่ใส่กระดาษอื่นนะคะ ไม่ใช่เอาเศษกระดาษอะไรก็ได้มายัดใส่นะคะ อันนี้ก็ตีให้เขาฟูๆนิดนึงแล้วใส่เข้าไปข้างใน ก็เป็น กระดาษตั่วกิมนี่แหละค่ะ ตัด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  ที่เราเอาตัวเขามาพับเนี่ย ตรงขอบแดงๆที่เราไม่ได้ใช้อะค่ะ แล้วก็ตัดเก็บเอาไว้ แล้วก็ จับใส่เข้าไปข้างใน เพื่อให้เขามีน้ำหนักค่ะ ให้น้ำหนักนิดนึงตัว ใส่กระดาษก็ค่อนข้าง แต่เราไม่ได้ใส่จนแน่นมากนะคะ เพราะว่า เราตีกระดาษให้เขาฟูๆ ตีกระดาษให้ฟูแล้วก็ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่อะไรข้างในนะคะ เวลาแสงส่องผ่านมันก็จะส่องผ่านเห็นทะลุเข้าไป มันก็ เหมือนคนไส้กลวง อาม่าก็เลยบอกว่าหรือต้องใส่ ริมตั่วกิมเข้าไปด้วย หรือว่าบางคนก็ใส่ทองเล็กๆเข้าไปด้วย พับทองก้อนเล็กๆเข้าไป ใส่แค่พอประมาณนะคะ ใส่แค่พอแน่นๆแค่ไม่ให้เขายุบตัว พอเราทิ้งไว้เมื่อวาน1วันเนี่ยเขาก็จะแข็งแล้วล่ะค่ะแต่ที่คำว่าไม่ให้ยุบตัวหมายถึงว่าบางที เผื่อโดนความชื้นอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะไม่เบี้ยว ถ้าใส่ขนาดนี้แล้วกระดาษ ริมตั่วกิมข้างในเนี่ยจะดูดความชื้นด้วยค่ะเวลามีความชื้นมากระทบที่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าถ้า งานตั่วกิมมันเบี้ยวเนี่ยนะคะแล้วเป็นสีทองเนี่ยให้พรมน้ำฟอกกี้แล้วจัดได้ค่ะ จัดให้เขารูปได้ มาค่ะเราก็เลยต้องปิดนะคะก็ กระดาษนี้ก็ประมาณ2นิ้วนิดๆแล้วก็ห่อกระดาษทองแล้วก็ติดกาว ปะเลยค่ะ ในส่วนที่เราจะต้องเชื่อมนะคะก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงปลายนี่เขาจะ นูน สูงขึ้นมานิดนึงนะคะบวกกับส่วนบนของเราเนี่ยก็ จะ เป็น ร่อง เอียงขึ้นไปอยู่แล้วนะคะเอียงเว้าเข้าไป แล้วก็ตรงริมที่ว่ารอบ18ก็จะพอดีกันนะคะ ทากาวนิดนึง ที่วางบนถ้วยเนี่ยก็เพื่อให้เขา เราหา balance เขาด้วยให้พอดีถ้าวางส่วนบนแล้วเขา ไม่มีน้ำหนักหรือหนักไม่พอ ก็อาจจะใช้ของมาวางกดทับนิดนึงนะคะพักทิ้งไว้เลยค่ะ พักให้แห้งสนิทเลยนะคะ เสร็จแล้วเอามาจับคู่กันเวลาไหว้ก็ ทองอันเงินอัน สวัสดีนะคะ